สนับสนุนโดยสุดๆเพียวผงตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับผมตูนวรัตน์นะครับและนี่คือรายการรอบรู้ข่าวเกษตรครับวันนี้ผมมีข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวมาฝากกันนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยมักจะมีการระบาดของหนอนหัวดำครับเจ้าหนอนหัวดำนี่สันนิษฐานว่าติดมากับปาล์มน้ำมันนำเข้าจากศรีลังกาแล้วก็อินเดียนะครับพอมาถึงเมืองไทยปรากฏว่าแทนที่มันจะกัดกินปาล์มน้ำมันอย่างเดียวมันลามไปถึงมะพร้าวด้วยเพราะว่าดันชื่นชอบมากกว่าครับและแหมออกลูกออกหลานอย่างรวดเร็วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็พยายามจะให้เกษตรกรช่วยกันกำจัดด้วยการตัดทางใบมะพร้าวที่ถูกหนอนหัวดำทำลายเอามาเผาบ้างปล่อยแตนเบียนบราคอนให้มันช่วยกำจัดบ้างแต่ก็ได้ผลไม่หมดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อปี 56 จนถึงตอนนี้มีการระบาดเพิ่มมาเป็น 16 จังหวัดนะครับ 90% กินพื้นที่ 100,000 กว่าไร่ด้วยกันนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่แถวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับแต่ล่าสุดเนี่ยเขามีการคิดค้นยาฉีดตัวใหม่นะครับยาฉีดตัวนี้ใช้ฉีดเข้าต้นมะพร้าวที่มีความสูงตั้งแต่ 12 เมตรขึ้นไปและได้ผลในการกำจัดหนอนหัวดำเป็นอย่างดีเลยแหละครับจำนวนหนอนหัวดำตอนนี้ลดลงไปกว่า 87% นะครับจากก่อนหน้าที่จะฉีดสารตัวนี้เข้าไปพบว่ามีหนอนหัวดำเฉลี่ยประมาณเกือบ 8 ตัวต่อต้นฉีดสารไป 120 วันพบแค่ต้นละ 1 ตัวเท่านั้นนะครับทำให้พื้นที่ 6 อำเภอของประจวบคีรีขันธ์ที่มีการระบาด 80,000 กว่าไร่ลดลงเหลือเพียง 40,000 กว่าไร่เท่านั้นครับแล้วก็เลยทำให้ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยเขาได้ข้อสรุปว่าต้นมะพร้าวมีการทำลายของหนอนหัวดำลดลงมีทางใบเขียวเพิ่มมากขึ้นและสำคัญที่สุดเกษตรกรหลายคนหรือผู้บริโภคที่ดูอยู่อาจจะเป็นห่วงว่าเอ๊ะคำว่าฉีดสารเคมีแล้วมีสารตกค้างไหมยืนยันนะครับว่าไม่พบสารตกค้างในน้ำมะพร้าวและเนื้อมะพร้าวแต่อย่างใดครับแต่ย้ำอีกครั้งว่าต้นมะพร้าวต้องสูง 12 เมตรขึ้นไปนะครับส่วนเกษตรกรเจ้าของสวนมะพร้าวน้ำหอมหรือว่าสวนมะพร้าวทั่วไปที่สูงไม่ถึง 12 เมตรเนี่ยวิธีนี้จะยังใช้ไม่ได้ผลนะครับก็คือต้องใช้เจ้าแตนเบียนชื่อแตนเบียนบราคอนเนี่ยปล่อยให้มันกัดกินหนอนหัวดำไปพลางๆก่อนแต่ที่สำคัญก็คือต้องขยันครับต้องขยันปล่อยทุกเดือนนะครับทำได้ผลมาแล้วสำหรับหลายๆคนนะฮะถ้าปล่อยแล้วละเลยลืมปล่อยบ้างอะไรบ้างมันก็จะออกอาละวาดทำลายเหมือนเดิมใครสนใจสามารถขอข้อมูลได้เลยที่สำนักงานเกษตรจังหวัดหรือศูนย์กำจัดศัตรูพืชชุมชนใกล้บ้านท่านครับสวัสดีครับ
สุดๆเพียวผงตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่